มันแปลว่าอะไรนะ
ไม่
ไหนเจ้าพูดมาใหม่สิก็ผมคิดว่ากำลังฝันอยู่
เอาเข้าไปอะไร เข้าไปอะไรลูก มันมีอะไรในนั้น
ใครควรจะเป็นคนรักของบราซิล
โอ้มันเป็นอุโมงค์
อยากทำขึ้นน้ำถ้าสักน้ำ
โอ้เจ็บ โอ้เจ็บยิ้มอย่า
น้องจะอาบน้ำน้องจะอาบน้ำอย่าทำบ้าน
อืม
โอ้โห
<laughs>
อาบน้ำอย่าทำแบบนั้น
ผมขอโทษ
โอ้ย
คิดอย่างนั้นเลยอะ
ว่าว่าน้องยิ้มจะพังเพราะน้องยิ้มเองนี่แหละ
อีกแล้วเหรอ แล้วเจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าประลองสองครั้งเหรองั้นข้าขอประลองสามครั้งเลยเอ้า
เออ
อ๋อได้สิประลองครั้งที่สองเสร็จผมว่างพอดี
ทำอะไรอีกล่ะ อืม ทำอะไรล่ะ
ช่างบ้านห้องน้ำโอ้
เดี๋ยวน้องน้ำอะ
กับเขาเหรอ
ให้ปู่อยู่ด้วยไหม
ไม่
เอา <laughs>
ไม่ โอ้ย
งั้นก็ดี
น้ำอาบน้ำอาบน้ำเลยอาบน้ำเลย
จะมันจะจะมุดเข้าไปทำไม
โอ้ย
มันจะมุดเข้าไปทำไมกัน
ให้คุกกี้จุนายการ
<laughs>
ไปเร็ว
เดี๋ยว รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงลูกให้ให้น้ำมันเดือดก่อน จ๋าจะได้ จ๋าจะได้ไปผ่อนน้ำผ่อนเตาเออ
A B C
ได้ยินเสียงโป๊กปนึง
เจ็บไหมเจ็บไหม ว่า
ไม่เจ็บเหรอกลัวเสียฟอร์ม
เออ เดี๋ยวเลยมี ไม่เจ็บนะ
<laughs> จะดื้ออะไรเป็นสาวแล้วนะ
A B C
พาน้องพาน้องจะดื้ออะไรเป็นผู้หญิงนะ
โดเรมี
อุ้ย อย่าน้องน้องเพลงพี่เพลงชอบตดให้ปู่ดมเนี่ยพี่เพื่อน
จ๋าชอบตดอ่ะปูตูปูตูปูตูเลย
ไม่ใช่เหรอ
ปูตูตด
ปู่ตู่ไม่ตดหรอกปู่ตู่ ปู่ตู่เป็นคนหล่อตดไม่เป็น
โอ้ยนะ